สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ วันนี้สิพาพี่พาน้องมา ชมภูเขาอีกค่ะ อ่าภูเขาอ่าลูกนี้ภูเหล็กไฟค่ะ ภูเหล็กไฟค่ะ พาพี่พาน้องมาชมเขาได้อพี่น้องเด้อบ่ได้มาชมหมอลำเด้ เต้นบ่เป็นนะพี่น้อง ชมเขาพี่น้อง เกินผู้เกินเขาหาเจ็บผักหวานเจ็บเห็ดมันพี่น้องเลย ภูหินเหล็กไฟค่ะ ลองพาเที่ยวพาพี่พาน้อง หาชมวิวเลยพี่น้องเด้อบ่ได้ย่างไปใกล้ดอกฮ้อนแดดพี่น้อง อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ กี่ปลางามบ่พี่น้อง บรรยากาศ ท้องจอดรถไปห่มช้ำสาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ห่มใหญ่ใหญ่นั่งเย็นสบายดี มาดูภูเขาค่ะไม่ได้มาดูหมอลำจ้า บ่ได้ดำหน้าค่ะแถวนี้ กากระเจ้าบ่ได้ยาว กระเจ้าล่อน้ำล่อถากาอยู่กับพี่น้อง อ่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีจ้า บ่เลิบเลิบดอกทั้งผู้ลังคนบ่ให้เลิบน้ำ สวัสดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวจ้า